ปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกท่านได้พรวาสนา 5 ประการ คือมีขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงขอให้ทุกท่านมีครอบครัวที่อบอุ่นขอให้ทุกท่านมีกิจการงานที่มั่นคงยั่งยืนขอให้ทุกท่านได้สร้างคุณงามความดีและทุกท่านได้เจอความสุขสงบในชีวิตโดยการที่ท่านมีโง่หกนะฮะมีคุณธรรม 5 ประการขอให้ทุกท่านได้ลองทำตัวให้เป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ขอให้ทุกท่านมีความกตัญญูรู้คุณและกล้าหาญทำสิ่งถูกต้องขอให้ทุกท่านรู้จักวางตัวในสังคมรู้จักกาลเทศะนอบน้อมถ่อมตนและการรู้จักสถานที่ใดควรทำอย่างไรและข้อที่ 4 ขอให้ทุกท่านรู้จักการพัฒนาตัวเองพัฒนาชีวิตอะไรดีเพิ่มเติมอะไรที่ไม่ดีตัดทิ้งซะนะครับและตัวที่ท่านสำคัญคือท่านต้องมีความจริงใจซื่อสัตย์ต่อตัวเองต่อคนอื่นต่อสังคมอันนั้นแหละครับคือพรปีใหม่ที่ดีที่สุดและขอให้ทุกท่านจงได้รับพรนั้นสมปรารถนาอย่างแท้จริงครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ